กรุณาให้โอวาท
ครับก็ และสามารถนำความรู้และครอบครัวและชุมชน ต่อไปได้ และท่านวิทยากรที่มาให้ความรู้
นะครับ แล้วก็ น้องๆหนูๆมากมายนะครับ ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลมหาโพธิ์นะครับ มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนา ตำบลนะครับ ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ได้เล็งเห็นและตระหนัก ถึงปัญหายาเสพติด ที่ยังคงเผยแพร่ระบาดอยู่ในณขณะนี้ จึงได้ รับทราบถึงนโยบายการแก้ไข
มีความเป็นมาอย่างไรนะสำหรับปู่เทืองเองนะครับ ก็มีถิ่นกำเนิดเกิดอยู่ที่นี่ หนีจากที่นี่ก็ไปอยู่เมืองนนท์ข้างบ้านพี่หนอมนวลอนันต์เมียท่านชื่อว่าอีน้อยอยู่ในซอยสนิทติดกับบ้านพี่นิน นะอีน้อยเป็นคนมาจากทางเหนือมาขายข้าวเหนียวอยู่หน้าโรงหนังพระโขนง นะอีน้อยก็ร้องขายข้าวเหนียว ผมก็ร้องขายขนุนขนุนข้าวเหนียวข้าวเหนียวขนุน นะก็เลยเกิดเดือดดาลลุกขึ้นไปนวดหน้าอีน้อยซะหน้าโหนกอยู่ข้างถนนนะแต่อีน้อยไม่ยอมแน่นิ่งวิ่งไปบอกน้องชายที่ชื่อหน่อยเป็นพนักงานอยู่ในโรงหนังพระโขนงไอ้หน่อยออกมาก็ไม่ได้ฟังอีล่าฆ่าอีลมนวดหน้าก็ด้วยสนับที่เป็นสนิมเสียหน้าโหนกแน่นิ่งอยู่ข้างถนนอ่าพอฟื้นขึ้นมาได้ก็ไปหาหมู่ชะไหนที่สอนอพระโขนงหมู่ชะไหนบอกเรื่องนิดๆหน่อยๆอย่าถือสร้อยกระทงความกันเลยนะผมก็เลยเดินไปทางบางนาไปเจอป๋าเน่กำลังถ่ายทำหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงนะป๋าเน่ก็เลยแนะนำให้แสดงเป็นตัวหนอน นะแล้วก็ย้อนมาพบกับพวกเราที่นี่แหละสวัสดีครับ
อ้าวมาปรบมือหน่อยเหรอ <laughs> ครับครับอันนี้แนะนำตัวไปแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นตำรวจรุ่นเดียวกันอันนี้เป็นน้องสุดท้อง นะครับเป็นน้องสุดท้องอยู่อยู่ทางอะไรครับอยู่ทางทาง ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภออะไรครับ ต่อจากชุมแสง ท่า ท่าอะไร ท่าจะหลับไหม
ท่าปลา เอาคนไหนหันหลังไม่ไม่มองวิทยากรนะเดี๋ยวจะให้ออกมาเต้นข้างนอก
เออ ท่าตะโกนะครับอ่าคนนี้นะครับคนนี้คนนี้อายุน้อยสุดนะครับเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่อายุน้อยสุดนะครับอายุอายุน้อยกับครูหกปี
คนไหนหันหลังให้วิทยากรเดี๋ยวออก
นะครับแต่เป็นตำรวจรุ่นเดียวกันนะครับนะเขา รูปร่างอรชรอ่อนแอนนะครับท่านนิกรยะลินครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเลย เอาดังกว่านี้อีกหน่อยสิ โอ้โหต้องแบบนี้ต้องแบบนี้โรงเรียนหนองหัวเรือ
โอ้ สุดยอด
คนนี้หนุ่มน้อยหน้ามนอ่อนแอนอรชรขาวปี ตาตีตีนิดหน่อย ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกนิกรยะริน อยู่สถานีตำรวจภูธรท่าตะโก ก็อยู่ทาราโกมา สี่สิบสอง ปีเลยนะก็เป็นเพื่อนตำรวจรุ่นเดียวกันลุงกรเองเข้าตำรวจอายุ สิบแปด คนนี้เข้าอายุตำรวจอายุ ยี่สิบห้า ห่างกันกี่ปี เมื่อก่อนอายุ สิบแปด ปีสอบตำรวจได้เลยนะครับ เรียกลุงกรก็แล้วกันนะครับอยู่ท่าตะโกก็เป็นวิทยากรให้กับทางสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก อยู่งานมวลชนสัมพันธ์ เป็นครูตำรวจแด นะครูตำรวจแดเหมือนท่านโสพล นะครูตำรวจแดเหรียญทอง เคยเป็น วิทยากรให้กับศูนย์ฝันแผ่นดินเคยเป็นวิทยากรให้กับผู้ค้ายาเสพติดสมัยนั้นเขาจับผู้ค้ายาเสพติดไปเข้าอบรม จัดรายการวิทยุชุมชน และเขียนข่าวด้วยวันนี้แอบถ่ายภาพแล้ววันนี้จะเอาพวกเราไปออกข่าวอากาศ ทั่วประเทศนะออกทั่วประเทศนะครับท่านรองนายกเมื่อกี้ผมบอกประหลัดละเดี๋ยวผมจะเอาออกอากาศทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในช่วงต่อไปก็แล้วกันนะครับ
ครับ